คนในประเทศไทยตอนนี้ความหวังแทบไม่มีเลย มันไม่มีความหวังจากทุกอย่างนั่นแหละทั้งการเมืองทั้งอะไรมันไม่มีความหวัง มันมีความหวังกับพืชที่มันมีราคาดีกว่าเราช่วยตัวเองนะฮะเราช่วยตัวเองเราไม่ต้องรอภาครัฐมาช่วยเราไม่ต้องรออันนู่นนี่นี่มาช่วยนะฮะไม่มีใครมาช่วยเราหรอกเราต้องช่วยตัวเองนะครับเราปลูกของแพงสักอย่างเนี่ยยังไงมันก็แพงยังไงมันก็ดี สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับวันนี้เราอยู่ที่อำเภอวังเจ้าจังหวัดตากนะครับก็มาดูไม้ฮวงหัวลี่นะครับไม้พยุงไหหลำหรือพยุงเวียดนามเป็นไม้ที่มีมูลค่าเพิ่มสูงที่สุดแล้วก็เป็นไม้ที่มีราคาแพงที่สุดในประเทศไทยตอนนี้นะครับ ถือว่าเป็นไม้เศรษฐกิจที่มาแรงมากตอนนี้ปลูกกันทุกจังหวัดในประเทศไทยเลยวันนี้เราอยู่กับคุณอมรรัตน์นะฮะคุณอมรรัตน์
สวัสดีค่ะ
ครับก็ปลูกตัวนี้มาเนี่ยอ่าอันนี้คือไม้ฮวงหัวลี่จริงๆเลยใช่ไหมจากหงมู่
ใช่ค่ะ รับมาจากบริษัท
ครับอันนี้อายุเท่าไหร่ฮะ
อายุหนึ่งปีค่ะ ปลูกเดือนที่ ปลูกธันวาปีหกสาม
ธันวาหกสามตอนนี้ก็หกสี่หกห้าก็หนึ่งปีหนึ่งเดือนนะฮะหนึ่งปีหนึ่งเดือนอันนี้หนึ่งปีหนึ่งเดือนท่านผู้ชมลองดูดีๆนะฮะมันโตเร็วได้ขนาดนี้เส้นผ่าศูนย์กลางเนี่ยอยู่ที่ประมาณสักสองนิ้วนะครับสองนิ้วได้ตรงเนี้ยแล้วความสูงน่าจะอยู่ที่ประมาณสักห้าเมตรนะครับ
ใช่ค่ะ
ความสูงนี่ประมาณห้าเมตรกันเลยทีเดียว ห้าเมตรแล้วก็เส้นผ่าศูนย์กลางสองนิ้วซึ่งโตเร็วกว่ามาตรฐานสองเท่าเลยนะฮะถ้าสมมุติว่า ปกติเนี่ยเส้นผ่าศูนย์กลางของไม้เนี่ยการเจริญเติบโตของเขาเนี่ยหนึ่งปีหนึ่งนิ้ว นะครับเส้นผ่าศูนย์กลางคือคือตรงเนี้ยฮะหน้าไม้เนี่ยอ่าหนึ่งปีหนึ่งนิ้วสองปีสองนิ้วสามปีสามนิ้วนะครับแล้วก็จนถึงสิบปีไม้ตัวนี้อายุครบสิบปีนี่คือขายได้เลย
ค่ะ
สิบปีนี่ขุดขายเขาเรียกว่าขุดนี่คือขุดเง่านะขุดเง่าขาย
ค่ะ
เราไม่ได้ว่าอ่าไม่ไม่มีการตัดขายนะเพราะว่ามันขายได้ทั้งเง่ามันแพงมากนะฮะแพงมากตัวนี้ชั่งกิโลขาย
ค่ะ
อ่ากิโลขั้นต่ำก็ตกกิโลกรัมละประมาณห้าร้อยบาทนะครับขั้นต่ำห้าร้อยถึง ห้าพัน บาทอันนี้เป็นราคาประกันขั้นต่ำเลย ไม้ชนิดนี้นะครับมันจะมีใบรับรองสายพันธุ์คุณอมรรัตน์มีใช่ไหมฮะ
มีค่ะ
ใบรับรองสายพันธุ์ตัวนี้ ของหงมู่เนี่ยจะต้องมีใบรับรองสายพันธุ์ทุกต้นนะฮะใบรับรองสายพันธุ์เนี่ย มันมันเกี่ยวกับข้องกับการขึ้นทะเบียนแปลงเพาะนะฮะขึ้นทะเบียนแปลงเพาะไม้ชนิดนี้ทุกต้นจะต้องขึ้นทะเบียนเสร็จเรียบร้อยก่อน เพราะว่าถ้าเวลาปลูกไปแล้วครบสิบปีมันจะได้ส่งออกต่างประเทศได้
ค่ะ
ถ้าไม่มีใบนะครับที่ไม่ได้ขึ้นทะเบียนโดยไซเตสเนี่ยมันจะไม่สามารถส่งออกได้ปลูกได้ไปโตขนาดไหนก็แล้วแต่ไม่มีสิทธิ์ส่งออกนะฮะก็จะใช้ได้ในเมืองไทยตัดทำโต๊ะเก้าอี้เตียงอะไรได้ถามว่าผิดกฎหมายไหมไม่ผิดแต่มันส่งออกไม่ได้ นะครับมันก็จะคล้ายกับพยุงไทยซึ่งปลูกไปแล้วมันส่งออกไม่ได้ตอนนี้พยุงไทยยังส่งออกไม่ได้ต้องลักลอบอย่างเดียวพยุงไทยนะแต่ตัวนี้มันเป็นพยุงสายพันธุ์ที่ถูกกฎหมายนะครับก็ถือว่าเป็นความหวังใหม่ของเกษตรกรทั่วทั้งประเทศไทยตอนนี้คุณอมรรัตน์ครับ
ค่ะ
อยากผมอยากทราบว่า คุณอมรรัตน์เนี่ยรู้จักไม้ชนิดนี้ได้ยังไงครับใครเป็นคนแนะนำ
หนูเองค่ะ คือตอนที่หนูอยู่เกาหลีประเทศเกาหลีใช่ไหมคะหนูก็ดูเฟซคุณโต้งแล้วก็ดูใน
ครับ
YouTube ตลอดมาอย่างเงี้ยค่ะประมาณปีสองปีอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อครับเคยเห็นตั้ง สามปีมาแล้วนะฮะ
ใช่ค่ะ
สามปีมาแล้วแสดงว่าศึกษามา ก่อนหน้านั้น
ใช่ หนูก็เก็บเงินแล้วหนูก็ตั้งใจจะมาซื้อที่แล้วก็ปลูกต้นพะยูงเลยอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อนี่คือไม่ได้ซื้อพยุงอย่างเดียวนะฮะซื้อที่ด้วยนะ
<laughs> ซื้อที่ก่อนค่ะ
ซื้อที่แล้วปลูกพยุงด้วยนะฮะอันนี้คือจริงจังมาก
ใช่ จริงจังค่ะ
เขาบอกว่าไม่ใช่เรื่องล้อเล่นนะฮะที่คนคนคนหนึ่งเนี่ยจะคิดถึงว่าเอ๊ะอะไรที่มันมีอนาคตคนที่ไปเมืองนอกอย่างหนึ่งผมผมผมอยากจะเล่าแนวความคิดนะครับแนวความคิดของผมเนี่ยคนที่ไปเมืองนอกได้เนี่ยแสดงว่าคนที่แบบ ต้องการที่จะพัฒนาตัวเองจริงอ่ะคือไม่อยากอยู่ตรงนี้ไม่อยากให้มันอยู่ซ้ำเดิมคือถ้าถ้าคนแถวนี้เขาปลูกปลูกอ้อยกันปลูกมันสำปะหลังกันอะไรเงี้ยเราไม่อยากจะทำแบบนี้เราอยากทำการเกษตรอย่างอื่นซึ่งถ้าไปอยู่เมืองนอกไปอยู่เกาหลีมาเนี่ยเห็นเลยว่าการเกษตรของเขาก้าวหน้ากว่าเราไปเยอะมาก
ใช่ ใช่ค่ะ ก้าวหน้าเยอะ
แต่ถามว่าเขาปลูกไม้ฮวงหัวลี่ได้ไหมปลูกไม่ได้นะครับ
เพราะหนาว
เกาหลีปลูกไม่ได้ฮะถ้าอุณหภูมิติดลบต่ำกว่าศูนย์องศาคือตาย เพราะฉะนั้นคนที่มีโอกาสที่จะปลูกไม้ที่มีราคาแพงขนาดนี้แพงเป็นอันดับหนึ่งของจีนเนี่ยแม้แต่เกาหลียังไม่มีสิทธิ์ปลูกเลยแต่ประเทศไทยมีสิทธิ์ปลูกแต่ดันไม่ปลูก สำคัญนะฮะเพราะว่าเราจะปลูกอะไรก็แล้วแต่พืชผลทางการเกษตรคนไทยเก่งนะฮะปลูกอะไรปลูกได้หมดอย่างที่เห็นหนึ่งปีปลูกได้ขนาดนี้นี่แสดงว่าคนไทยนี่เก่งมากแต่ที่ผ่านมาปลูกตัวที่มันไม่เป็นเงิน นะครับปลูกปลูกตัวที่มันราคาถูกไงถ้าปลูกอย่างสมมติปลูกลำไยปลูกลำไยก็ปลูกเป็นสวนเลยออกมาเยอะมาก ลำไยถามว่าลำไยกิโลละห้าบาทปีที่ผ่านมา ขาดทุนกันโอ้โหเยอะมากข้าวอย่างเงี้ยปลูกกันไปปลูกกันมาจากกิโลละยี่สิบบาทสิบห้าบาทตอนนี้เหลือกิโลละหกบาท กิโลละหกบาทเนี่ย ก็ไม่รู้จะปลูกอย่างอื่นไงมันมันไม่มีใครพาปลูกไม่มีใครพาทำนะฮะไม่มีใครที่จะมายืนหยัดเหมือนเหมือนหงมู่หงมู่เนี่ยคือบริษัทที่ผมเป็นคนก่อตั้งนะครับบริษัทหงมู่แล้วผมปลูกไม้ชนิดนี้เป็นคนแรกในประเทศไทยตอนนี้รู้ไหมคุณอมรรัตน์ต้นที่ปลูกต้นแรกในประเทศไทยเส้นผ่าศูนย์กลางแปดนิ้ว แปดนิ้ว
ที่ จังหวัดน่านใช่ไหม
ที่จังหวัดน่านตอนนี้แปดนิ้วครับรุ่นนี้
หนูไป ค่ะ
และคราวนี้ไอ้ต้นที่ขนาดตลาดต้องการนี่คือสิบนิ้ว เส้นผ่าศูนย์กลางสิบนิ้ว
อืม
ก็คือมันเหลืออีกสองนิ้วเหลืออีกนิดเดียวอีกนิดเดียวจะขายได้ละ ถ้าขายได้ส่งไม้ออกไปยังประเทศจีนได้เป็นครั้งแรกเนี่ยถือว่าประวัติศาสตร์เกษตรกรไทยเปลี่ยนไปเลยคือหลังจากที่เราปลูกปลูกอะไรตามมีตามเกิดแล้วแต่แล้วแต่จะปลูก
ค่ะ
เราไม่เคยคิดมาก่อนเลยว่าจะต้องใช้ตลาดนำที่ผ่านมา จากนี้ต่อไปเกษตรกรไทยจะต้องมีคำตอบให้ตัวเองนะครับว่าต้องใช้ตลาดนำก็คืออะไรที่มันแพงที่สุดตลาดจีนต้องการอะไรไม้อะไรที่มันแพงที่สุดเป็นอันดับหนึ่ง ไม้มีเป็นหมื่นๆชนิด ทำไมมันต้องเป็นอันดับหนึ่งทำไมต้องแพงที่สุด มันมีสตอรี่ของมันมันมีความนิยมนะฮะเขานิยมในในเรื่องของไม้ที่มีลายสวยและสีออกแดงๆเข้มๆก็คือไม้ฮวงหัวลี่เนี่ยถือว่าเป็นไม้อันดับหนึ่งของจีนนี่คือต้นนี้นะฮะ เป็นอันดับหนึ่งในเมื่อเราเลือกตัวที่มันแพงที่สุดเป็นอันดับหนึ่ง ยากที่มันจะมาราคาตกลงมาเป็นอันดับที่เป็นร้อยๆอ่ะมันตกมาอย่างมากก็ที่หกที่เจ็ดมันก็ยังแพงอยู่ดี ก็ยังถือว่าแพงอยู่ดีเพราะฉะนั้น ความให้ความมั่นใจให้เกษตรกรตราบใดที่ท่านยังเห็นเขาลักลอบส่งพยุงไปขายนะลักลอบตัดพยุง ส่งไปขายประเทศจีน นั่นแหละคือมันมีตลาดจริงมันมีความต้องการจริงมันแพงจริงก็ซึ่งต้องทำผิดกฎหมายเพราะมันแพงจริง จากนี้ไปเกษตรกรเปลี่ยนความคิดก็คือในเมื่อมันแพงจริงอ่ะทุกคนรู้แล้วว่าพยุงมันแพงจริงแต่ถ้าพยุงถูกกฎหมายและปลูกได้จริงส่งออกได้จริงมันจะดีขนาดไหนอันนี้คุณอมรรัตน์มาถูกทางนะฮะ
ค่ะ
มาถูกทางแน่นอนผมรับประกันเลยการันตีแล้วที่บอกหลายๆท่านนะฮะเข้าใจว่ามันจะเหมือนตะกูยักษ์ไหมเขามาส่งเสริมให้ปลูกต้นกล้าเรียบร้อยเขาก็ปิดบริษัทหนีอันนี้ผมอยากจะชี้แจงเลยว่าทั้งประเทศไทยเจ็ดสิบเจ็ดจังหวัดไม่มีจังหวัดไหนที่ผมไม่ตามไปดู
ตอนแรก ตอนแรกหนูก็กลัวว่าบริษัทจะมั่นคงไหมอะไรไหม แต่หนูติดตามมาเป็นปีสองปีแล้วค่ะ
ครับ ยังไม่หนีไปไหนเลย
ไม่หนีไปไหน
ยังไม่หนีไปไหนและตามด้วยสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ผมลองลองคิดดูนะฮะว่าอำเภอบันนังสตาขนาดไหน อำเภอโคกโพปัตตานีอำเภออะไรผมตามไปดูเกษตรกรที่นู่นถ้าคุณไม่มีอุดมการณ์คุณจะทำได้ไหมถ้าคุณคิดจะมาขายต้นกล้าแล้วปิดบริษัทหนีคุณจะกล้าทำไหม ผมไม่กล้าทำนะฮะถ้าสมมุติว่าคิดจะปิดบริษัทหนีแต่ผมคิดว่า ผมจะพาเกษตรกรเนี่ยส่งไม้ไปขายยังประเทศจีนแล้วเอาเงินจากประเทศจีนกลับมาให้เกษตรกรผมคิดแบบนี้ผมก็เลยผมไม่ได้กลัวอะไรและสิ่งที่ผมพูดแต่ละอย่างทุกอย่างมันมีผลทางกฎหมายหมดถ้าผมพูดอะไรที่มันไม่จริงอยู่ไม่ได้ครับไม่ต้องสามปีหรอกเอาแค่เดือนหนึ่งนี่เขาโจมตีกันแค่เดือนหนึ่งแล้วก็ฟ้องได้เลยนะฮะมันมีหลักฐานทุกอย่างในโลกโซเชียลเนี่ยทุกอย่างแต่สิ่งที่ผมพูดมาผมอยู่ได้ทุกวันนี้เพราะอยู่กับความจริงนะครับอันนี้อยากให้ความมั่นใจเกษตรกรที่พูดแบบนี้นะเพราะว่าอยากให้ความมั่นใจเกษตรกรมาปลูกนะครับปลูกเถอะผมขอร้องว่าให้ปลูกเถอะเพราะว่า ท่านทำการเกษตรมาทุกอย่างเนี่ยพืชผลทางการเกษตรทุกอย่างมันพึ่งไม่ได้สักอย่างผมก็อยากรู้ว่าเหมือนกันว่าที่รัฐบาลส่งเสริมมาแต่ละอย่างหรือ เอกชนส่งเสริมก่อนหน้านี้หรือหรือเกษตรกรปลูกกันเองเนี่ยมีอะไรที่มันทำให้เกษตรกรถือเงินสิบล้านได้บ้าง มันไม่มีความหวังเลยอย่าพูดถึงเงินสิบล้านนะฮะเอาสักล้านหนึ่งไป เอาให้เกษตรกรเนี่ยปลูกมาแล้วเนี่ย ให้เหลือเงินหนึ่งล้านบาทเหลือเงินนะไม่ใช่ขายได้นะ บางทีอ้อยเนี่ย ขายได้เงินล้านหนึ่งหักลบกบหนี้สุดท้ายเหลือเงินอยู่แสนหนึ่ง คือมันแทบไม่เหลืออะไรพอมาหักต่อปีหนึ่งหารสิบสองเข้าไปตายมันไม่เหลืออะไรเลยนะฮะเพราะฉะนั้นจากนี้เป็นต้นไปคุณดูเลยว่าไม้ฮวงหัวลี่เนี่ยในเมื่อมันแพงที่สุดในตลาดจีน ถ้ามันไม่ดีที่สุดมันไม่แพงที่สุดแน่นอนมันดีนะฮะดีมันแพงแล้วปลูกได้จริงด้วยวันนี้คุณอมรรัตน์โชว์ของจริงให้ดูเลยเมื่อกี้ผมมาดูนะฮะจะไปดูแปลงคุณอมรรัตน์แต่มาดูแปลงนี้ก่อนว่า ไอ้ต้นนี้นี่คือคือไม้หนึ่งปีหนึ่งเดือน
ใช่ค่ะ
ก็แสดงว่าให้ความมั่นใจได้เลยกับเกษตรกรว่ามันปลูกแล้วมันโตได้ดีที่จังหวัดตากเนี่ยแหละ
แห้งแล้งมาก
อำเภอวังเจ้า โตได้ดีจริงด้วย
ใช่ค่ะ
นะครับปลูกง่ายไหม
ปลูกง่ายค่ะ
ตั้งแต่ปลูกมานี่คือ ผมว่ามันง่ายนะ
ง่ายค่ะ
ถ้าเทียบกับมะม่วงเนี่ยอะไรโตเร็วกว่า
อันนี้ก็จะสูง จะสูงเร็วกว่าค่ะ
ครับ มะม่วงนี่ปีหนึ่งได้ต้นขนาดนี้ไหม
หนูก็ไม่รู้ไม่เคยปลูกต้องป้าปลูก
ถ้าสมมติว่าปลูกได้นะมันไม่ใช่ว่าโตเร็วอย่างเดียวโตเร็วและแพงด้วย คือไม้ที่โตเร็วขนาดนี้มันมีไม่กี่ตัวนะฮะไม้ที่เป็นไม้เศรษฐกิจโตเร็วอย่างเงี้ยไม้ยูคา โอเคยูคาทุกคนรู้โตเร็วเนาะ
ค่ะ
ยูคาโตเร็วกฐินเทพากฐินนรงค์ที่ผ่านมา พวกนั้นมันโตเร็วจริงโตเร็วสิบปีแต่รู้ไหมว่าสิบปีผ่านไปเหมือนกันเหมือนกันตัวเนี้ยสิบปีเนี่ยมูลค่าอย่างต่ำเลยต้นละหมื่นตัวเนี้ยนะครับไม้ฮวงหัวลี่เนี่ยแต่ยูคาสิบปีผ่านไปต้นละห้าร้อย ไม้กฐินเทพาต้นละสี่ร้อยสิบปีผ่านไปนี่คือความแตกต่างคือมูลค่า
ใช่
ถามว่าใช้ที่ดินเท่ากันเหนื่อยเท่ากัน แต่ได้ผลตอบแทนเยอะกว่า เสียเวลาเท่ากันสิบปีแต่ผลตอบแทนเยอะกว่าเราควรจะปลูกนะฮะอันนี้ผมแนะนำเลยอยากให้คุณอมรรัตน์พาไปดูนิดนึงว่ามันโตต้นเดียวเปล่า
<chuckles>
มีมีมีอันนี้ปลูกกี่ต้นฮะ
มีค่ะ ตรงนี้จะปลูกแค่ห้าต้น
ห้าต้นอ่ะเดี๋ยวลองมาดูดูของจริงกันนะฮะ
ในบ้าน
ดูของจริงอันนี้ก็อีกต้นหนึ่งใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ท่านผู้ชมดูครับ ที่ผมบอกว่าความสูงไม่ต่ำกว่าห้าเมตรอันนี้น่าจะหกแล้วมั้ง
หนึ่งปีหนึ่งเดือน <chuckles>
น่าจะหกเมตรเนาะอ่ะเดี๋ยวมาดูต้นอื่นโตไหมปลูกห้าต้นรอดทั้งห้า
รอดทั้งห้าค่ะอันนี้
อันนี้ห้าต้นนี่คือต้นแถม
ต้นแถมค่ะ
อันนี้ขนาดต้นแถมนะท่านผู้ชม นี่คือต้นแถมนะ ดูครับ อันนี้ของจริงเนี่ยอยาก เนาะเอาสามละเอาให้ท่านผู้ชมดูของจริงเลยวันนี้เราไม่มีการเตรียมกันนะฮะเนี่ยผมยังไม่รู้เลยว่าคุณอมรรัตน์จะพามา
ไม่มีค่ะ
ที่นี่ส่วนนี้ดูนะครับท่านผู้ชมนี่หกเมตรนะหกเมตรมีแน่นอนนะ นี่หกเมตรอ่ะต้นสุดท้าย สี่แล้วนะฮะ อันนี้คือ คนที่ดูแลคือคุณยายใช่ไหมฮะอ่าคุณยายผมสัมภาษณ์คุณยายนิดนึง
คุณยาย
คุณยายครับตัวนี้ปลูกยากไหม ต้องถามจริงๆแต่คุณยายว่าคนที่ปลูกจริงๆมาหนึ่งหนึ่งปีหนึ่งเดือนมันโตได้ขนาดนี้แบบมหัศจรรย์นะ
ไม่ยากหรอก
หกเมตรนะ มันผมว่าโตเร็วกว่ายูคาเอาปีหนึ่งขนาดเนี้ย ยูคายังไม่ถึงขนาดนี้เลย
อืม
นะครับก็อันนี้นะครับอ่าอยากจะเป็นแรงผลักดันนะฮะให้ให้เกษตรกรที่ยังไม่ได้ปลูกนะครับ เห็นไหมครับคุณยายปลูกแล้วคุณยายมีความสุขรู้ว่ามันแพง
ค่ะ
รู้มันแพงรู้มันดีต่อลูกหลาน อ่ารู้ว่าไอ้ตัวเนี้ยมันโตเร็วมันมันแพงอ่ะพูดง่ายๆแล้วมันมันมีความสุขทางใจนะครับแล้วคุณอมรรัตน์ปลูกมาเกษตรกรทั่วทั้งประเทศไทยที่ผมไปดูทุกๆจังหวัดนะฮะที่ผมไปดูทุกคนมีรอยยิ้มอย่างน้อยๆ คือมันมีไม้ที่แพงที่สุดในประเทศจีน เป็นอันดับหนึ่งและแพงที่สุดในประเทศไทยในประเทศไทยบอกได้เลยนะเวลานี้นะครับนาทีนี้เลย ไม่มีไม้ชนิดไหนที่แพงเท่าไม้นี้พยุงฮวงหัวลี่เนี่ย เพราะว่าเมื่อก่อนเรารู้ว่าพยุงไทยแพงที่สุดอันดับหนึ่งไม่มีไม้ไหนแพงเท่าพยุงไทยนะ ที่มันลักลอบตัดกันนะ แต่ว่าไอ้ตัวที่แพงกว่าพยุงไทยสิบห้าเท่าคือตัวนี้เพราะฉะนั้นไอ้ตัวนี้คือไม้ที่แพงที่สุดในประเทศไทยแน่นอน ไปค้นในป่าก็ได้ไปค้นที่แปลงปลูกหรือในสวนของคนทุกสวนเลย มีไม้อะไรแพงกว่าไม้นี้ผมท้าพิสูจน์นะฮะสิบปีผ่านไปมาเจอกันมาขายแข่งกันเลยคุณปลูกมาสิบปีแล้วคุณมาขายแข่งกันเลยว่า ถ้าอันนี้แพงขนาดนี้อย่างอื่นมันจะ ราคานี่สู้ตัวนี้ไม่ได้เลยนะนี่เป็นความหวังนะครับเราชี้ช่องให้กับเกษตรกรทั่วทั้งประเทศไทยได้ปลูกไม่จำเป็นจะต้องปลูกเป็นเชิงเดี่ยวก็ได้อันนี้เป็นผสมผสานนะฮะอันนี้ปลูกในบ้านเลย ก็ยังมีปลูกอย่างอื่นได้นะฮะเห็นไหมฮะของกินของใช้อย่างอื่นอยู่เหมือนเดิมไม่มีปัญหาแต่ตัวนี้มันโตขึ้นมาเนี่ยมันเป็นอยู่ๆเอาเงินก้อนหนึ่งสมมติ ห้าต้นเนี้ยสิบปีผ่านไปมันเป็นเงินเพิ่มขึ้นมาอีก ห้าหมื่น บาทมันก็ยังดี เพราะอย่างอื่นก็ยังอยู่เหมือนเดิมไม่ได้มีอะไรเสียหายนะครับวันนี้ขอบคุณคุณยายนะครับที่กรุณาให้เรามาถ่ายทำรายการขอบคุณคุณอมรรัตน์ขอบคุณคุณพี่ด้วยนะครับที่อันนี้เป็นเป็นแรงบันดาลใจให้เกษตรกรทางบ้านเนาะเขาเขาได้มี มีมีกำลังใจอ่ะเพราะตอนนี้มันไม่มีทางเลือกมันไม่มีที่พึ่งนะฮะคนในประเทศไทยตอนนี้ความหวังถ้าไม่มีเลย มันไม่มีความหวังจากทุกอย่างนั่นแหละทั้งการเมืองทั้งอะไรมันไม่มีความหวังมันมีความหวังกับพืชที่มันมีราคาดีกว่า เราช่วยตัวเองนะฮะเราช่วยตัวเองเราไม่ต้องรอภาครัฐมาช่วยเราไม่ต้องรออันนู่นนี่นี่มาช่วยนะฮะไม่มีใครมาช่วยเราหรอกเราต้องช่วยตัวเองนะครับเราปลูกของแพงสักอย่างเนี่ยยังไงมันก็แพงยังไงมันก็ดีขอบคุณครับขอบคุณมากขอบคุณมากแล้วก็ขอบคุณท่านผู้ชมทางบ้านนะครับที่กรุณาติดตามรับชมแล้วก็ พรุ่งนี้เราเจอกันที่จังหวัดกาญจนบุรีวันนี้เราจะพาไปดูที่สวนคุณอมรรัตน์แปลงใหญ่เจ็ดร้อยต้นนะฮะเดี๋ยวลองไปดูกันสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ